และสัญญาณ <coughs> นายกออกไป ตรวจเยี่ยมพื้นที่น้ำท่วมนะครับที่หมู่แปด <coughs> ดับวัยรุ่นมานะครับนู่นดูนะครับพี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับ อย่างเช่นสหัสนะครับอีไปรับลูกรับร้านโรงเรียนส่งลูกส่งร้านโรงเรียน ไว้ลุยไปแล้วเนี่ยเล็กเดียว น้ำท่วมนี่กับหมู่มากกาไก่ชัดไรก็ได้รับความเดือดร้อนไปนายกแม็กนะครับ วิทูลรัฐสภาก็เอา หินมาทุบไม้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปในบ้านชาวบ้าน นะครับใช้งบส่วนตัว นะครับพี่น้องครับอันต้นไม้ยืนต้นตาย นะครับเพราะว่าน้ำท่วมขัง มาหลายปีแล้วนะครับวันนี้นะครับ แช่อยู่นะครับแช่จนต้นหลังขุด ต้นยางต้นงอยืนตายโค้งมัดนะครับ ที่พี่น้องเห็น แห้งเหี่ยวตายอยู่นะครับ ต้นไม้นะครับมันต้นไม้ยืนต้นตาย มาตั้งเครื่องสูบตรงนี้ ครับเข้าใจ ครับผม นี่ต้นอายุแต่ได้นี่79แก่80แล้วพี่น้องเล่แต่ครับ แต่ต้นก็80แล้ว จึงพอเท้า
พอเท้าไม่ดูกี่หรอตี
สามชั่วอายุคนนะ
หลายแปลง ไม่ใช่เฉพาะแต่แปลงนี้แปลงเดียวครับไล่แปลงที่ให้ไปที่ทุกครอบลำน้ำไป นะครับเขาเรียกว่าเราจะไม่ถึงขนาดลำน้ำลำห้วยก็เลยกัน
ลำห้วย
ลำห้วยสมัยโบราณนะครับ
แต่มันก็ทุกระบุไว้ใน
ไม่น้อยกว่า 10 เมตรไม่น้อยกว่า10 เมตรในอดีตนะครับอำเภอนะครับถึงการที่ออกโฉนดนี่จะต้องมีหนึ่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ สองท้องที่ถ้าติดทางสาธารณะเช่นติดถนนนะครับท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมาบอกว่าโอเคนะครับอยู่ติดถนนอันนั้นคือหน้าที่ที่เราจะต้องมารวมกันเดี๋ยวสอบปากคำพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ไปส่งไป
ครับผม
สรุปเรื่องที่อำเภอ ทีนี้ทางอำเภอผมก็สอบถามติดตามข่าวคราวทางอำเภอไปตลอดอำเภอก็บอกว่าวันนี้ส่งเรื่องไปที่ที่ดินจังหวัดแล้ว เป็นที่ดินจังหวัดวันนี้นะครับท่านจะต้องดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จสรุปออกมาเลยว่าโฉนดนี้ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะนายกเทศมนตรีที่จะต้องแก้ปัญหาผมก็จะได้หาช่องทางอื่น
ครับผม
นะครับถ้าทางนี้มันถูกเปิดนะครับออกไป โดยที่ว่าโฉนดออกไม่ชอบด้วยกฎหมายลุกล้ำทางน้ำอันนี้ก็จะได้เพิกถอนโฉนดแล้วก็ออกไม่กันทางน้ำนี่คือปัญหาที่แก้ได้เร็วที่สุดแต่ถ้าสมมุติว่าทางที่ดินยังยืนยันว่าโฉนดนี้ชอบโดยกฎหมายครับ
ครับผม
ช่องทางของชาวบ้านจะร้องเรียนไปอย่างหน่วยงานอื่นกันนั่นก็เป็นเรื่องของชาวบ้าน นะครับเทศบาลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเพราะว่าเรียกว่าไม่ได้กระทบโดยตรงแล้วก็ไม่มีอำนาจโดยตรงนะครับ
ครับผม
เพียงผมก็เลยบอกว่าวันนี้ให้ทาง ที่ดินสรุปหมายเสร็จ นะครับผมจะเจรจาในอนาคตอาจจะต้องขยายโถจาก60เนี่ยเราขอขยายเป็นโถเม็ดได้ไหม นะครับเราจะเตรียมเครื่องสูบน้ำมาได้ไหมในอนาคตถนนตรงนี้ที่น้ำมันท่วมประมาณ100 กว่าเมตรเกือบ200 เมตรนะครับ ที่ผิวจราจรในอนาคตผมก็ต้องขอขุนหน่วยงาน ที่เนื้อว่าไปไม่ว่าจะเป็นอบจ.ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมในการที่จะยกระดับถนนแต่การยกระดับถนนนั้นทำให้ชาวบ้านสัญจรน้ำไม่ท่วมแต่ผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านยังคงเป็นปัญหานะครับวันนี้ให้สัญจรได้นี่ไม่ยากครับ ค่างบประมาณนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าประมาณล้านกว่าบาทตรงนี้ประมาณล้านกว่าบาทยกระดับตรงนี้ประมาณล้านกว่าบาทอบจ.ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาคือเมื่อยกถนนแล้วนะครับน้ำไม่ท่วมถนนจริงแต่น้ำยังคงเป็นเขื่อนกันนะครับให้น้ำไม่ระบายพอน้ำไม่ระบายผลผลิตทางการเกษตรก็เห็นเป็นที่ประจักษ์ครับส่วนมังคุดนี่ปีที่ผ่านมาแทนที่เขาได้สัก 4-5 แสน บาทเดียวก็ไม่ได้ครับส่วนยางทั้งส่วนนี่โขนหมดตอนนี้โขนหมดครับขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลาผมว่าไม่มั่นใจว่าบ่อปลาน้ำมีท่วมหรือไม่
อืม เออน้ำท่วมบ่อปลา
นะครับ อันนี้นั่นนี่คือสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยไม่ได้บอกว่าผมเองในฐานะนายกเทศมนตรีจะได้นิ่งนอนใจนะครับเราร้อนตัวมาตลอดนะครับนี่ชาวบ้านที่ตรงนี้นะครับผมใช้เงินส่วนตัว เพื่อมายกระดับเป็นทางเบี่ยงเพื่อให้เขาเข้าบ้านได้ก่อนหน้านี้น้ำจะเข้าไปในบ้านครับน้ำจะเข้าไปในบ้านเลย
อืม อันนี้เราทุ่มถีพื้นที่ให้
นี่ผมทุ่มโดยเงินส่วนตัวนะครับที่นี้เอาเงินส่วนตัวมาทุ่มนะครับ
อืม
เดี๋ยวว่ามองว่าพอนายกมายื่นทำเลยก็กลายเป็นว่าเอาเงินล่วงมาทำแต่ผมจะไม่แตะของราชการอยู่แล้ว
อืม